ซื้อของฝากแม่พินไปเฮ็ดบุญซื้อขนมกับน้ำท่านขนมท่านน้ำอันนี้ก็เสียไปเฮ็ดบุญคือกัน เฮ็ดบุญให้อัน สังกะรีสามองค์อยู่เฮือน แม่ปู ไป
แล้วจะนั่งไหน
นั่งได้เดี๋ยวไปขยับไป ซื้อแล้วเรียบร้อยไปบ้านแม่ปูบ้านนี้ซื้อไปให้ร้านมื้อนี่ อีโตนมันเล็กน้อย เออ ท่าน เฮ็ดบุญกับพระกับเจ้าแล้วก็เฮ็ดบุญกับลูกกับหลานนำแน่ ซื้อน้ำซื้อขนม ไปฝากแล้วฉันไปเบิ้งความสามารถข่อยในการอัดอันนั้นพี่น้อง <laughs> ไอ้ขวัญมาเฮ้ยป้าน่าอายอ่ะน่าเกลียดว่าซั่น น่าเกลียดสำหรับมึงแล้วขวัญบ่น่าเกลียดสำหรับยายดอก
อะไรเหรอ
<laughs> กูดิดกล่องหนึ่ง40อัดแน่นเป๊ะไม่มีช่องลมหายใจเลยเว้ยพิน ผสมประสานมาเดี๋ยวจะไปเบิ่งบ้านแม่พินอีกทีนึงเนาะไปอีกจังหน่อยก็ฮอดละ
เขาว่าบ้านหนู
ห่างกันประมาณครึ่งโลนี่แหละ
บ้านนาปู
เออ
เออเออเอาบ้านนาปูเออบ้านไอ้ปูเอ้ยเอาไปแล้วแล้วสติสตังเอาไปร้ายแล้ว
ยังว่าบ้านแม่พินเอาไปบ้านเราตอนไหน
ไปแล้วเป็นยังไงล่ะบัดนี้ไปลูก
ไม่ต้องเปิดเพลงหรอกลูกมันแค่นี้เอง
เปิดเลยไม่เป็นไร
เอา
ตูดมาหาดากเอง
จนกว่าจะออก
ครึ่งกิโลเนาะตั้งครึ่งกิโลน่ะ
แต่ตรงนี้หนูไปไม่ได้นะ
ฮะ
ขึ้นเส้นนี้ไม่ได้เหรอเขาไม่ขึ้นเหรอ
แต่ไม่ใช่มันเฉพาะคนที่เขาอยู่ไง
ได้ มัน
มันเขียนป้ายอยู่แม่
เอาก็เราไม่อยู่เราก็เอาเลาะ
เขาผ่านไม่ได้เลยเหรอ
อืม
งั้นก็ไปนู่นแหละหน้าอีก้าเหมือนเดิมงั้นนะไป
ใช่เหรอแม่เห็นป้าปามก็ผ่าน
ป๊าป๊า
แต่แกไปหา